สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาอยู่นี่ทำไม คนตายทำนิวไฮแท้ๆ ประยุทธ์โดนเละ เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ สะบัดก้น เลิกให้สัมภาษณ์ตามเคย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินทางไปเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ แต่เจอดราม่าจังๆ สามเรื่องใหญ่ กล่าวสปีชบอกว่า แซนด์บ็อกซ์ คือปราสาททราย หลุดภาพรวมตัวนั่งกินข้าวริมทะเล ชิลๆไป ทั้งที่ประกาศไม่ให้รวมตัวกัน แถมท้ายด้วยการเดินหนีนักข่าวเมื่อโดนจี้ มาอยู่นี่ทำไม คนตายทำนิวไฮแท้ๆวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันแรกของการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางมาพักผ่อนที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยใช้จังหวัดภูเก็ตเป็นสถานที่ทดลอง แต่การมาเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในครั้งนี้ดูจะไม่ราบรื่นอย่างที่หวัง เนื่องจากมีเสียงวิจารณ์จากโลกออนไลน์ ถึงความผิดพลาด สาม ข้อใหญ่ๆของนายกรัฐมนตรี จนทำให้แฮชแท็กภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ยาวช่วงหนึ่งของการเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ หรือในชื่อโครงการฮักไทยฮักภูเก็ตนั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในเวลานี้คนเราต้องการกำลังใจกัน ตนมาติดตามโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ในฐานะที่ภูเก็ตเป็นจังหวัดนำร่อง และถ้าทำสำเร็จเราก็มีแผนจะเปิดการท่องเที่ยวในอีกหลายจังหวัด เราต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะของภูเก็ตที่มีผู้ประกอบการจำนวนมากตนอยากให้ภูเก็ตเป็นปราสาททราย เพราะขึ้นต้นด้วยแซนด์บ็อกซ์ที่เราก่อสร้างด้วยทรายกันมา เป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ หลังจากที่มีนายกตีความว่าแซนด์บ็อกซ์เท่ากับปราสาททราย ก็กลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ทันที ทั้งที่คำว่าแซนด์บ็อกซ์คือกระบะทราย ซึ่งในภาษาคอมพิวเตอร์นั้น หมายถึงพื้นที่จำนวนหนึ่งที่ถูกกันเอาไว้ในการทดลองก่อนที่จะรันโปรแกรมจริงๆ เหมือนกับภูเก็ตที่ถูกทดลองเป็นกระบะทราย ถูกกันไว้นำร่องการท่องเที่ยว ก่อนที่จะเปิดให้มีการท่องเที่ยวในจังหวัดอื่นๆของไทย นอกจากนี้คำว่าปราสาททรายเป็นคำที่มีความหมายไม่ดีในภาษาไทยเช่นกัน เพราะปราสาทที่สร้างมาจากทรายย่อมโดนคลื่นพัดและพังถล่มได้ทุกเมื่ออีกภาพหนึ่งที่เป็นปัญหาคือการที่พลเอกประยุทธ์พร้อมคณะได้นั่งล้อมวงบนโต๊ะริมทะเลโดยไม่สวมแมสไม่เว้นระยะห่างชมวิวอย่างสบายใจทั้งที่มีประกาศห้ามรวมตัวกันและต้องรักษาระยะห่างเพื่อป้องกันไม่ให้ติดโควิด สิบเก้า ทั้งนี้มีช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์นักข่าวท่านหนึ่งได้ถามว่าเหตุใดคนใหญ่คนโตของรัฐบาลมาอยู่ที่ภูเก็ตหมดเลยไม่มีใครอยู่กรุงเทพมหานครเลยทั้งที่วันนี้คนตายทำนิวไฮ ห้าสิบสาม คนซึ่งทำให้นายกที่ตอนแรกตั้งใจฟังคำถามเดินหนีนักข่าวด้วยความหงุดหงิดและโบกไม้โบกมือเป็นสัญญาณว่าไม่ขอตอบในเรื่องนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ